โอ้เข้ามาแล้วเด็กๆรอป๊าป๊าด้วย นี่ Space Time
ไม่ถ่ายรูปกันเลยเหรอลูก
นี่มาดูตรงนี้มีอะไร โอ้ยมีบ่อน้ำด้วยโห
มีอะไรคะอันนี้มีอะไร
โอ้มันลึกขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย นี่ดูสิลึกมากเลย โอ้ นี่ ไหน อันนี้เราเข้ามาในเขาวงกต เฮ้ยโอ้ เฮ้ย สวยมากเลยอ่ะ
แล้วเรายังไม่ได้ถ่ายกันปีนเมื่อกี้เลย
เออ นี่นะดูดิลองดูดิโอ้ย สวยมากสวยมาก นี่ฮะ ออกจากเขาวงกตมาเจอแบบนี้ อันนี้มันอยู่ในดาราจักรนี่นะ โอ้ ตรงนี้อะไรเนี่ยตื่นเต้นอะไรกัน
อะไร
ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร
มีหลายคน
โอ้
โอ้
ไหนดูซิ
ทำไมเยอะอย่างเงี้ย
หนึ่ง สองสามเฮ้ย
มองไม่เห็น
มีไอฟี่กี่คนเนี่ย
ต้องถ่ายมุมสูงถ่าย
ฮะ ไหนดูซิ โอ้ย นี่ป๊าป๊าเห็นไอฟี่เอาฟองเต้นเออนี่เดี๋ยวป๊าป๊าให้ดูนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมีไอฟี่กี่คนเนี่ย โอ้นี่ครับ 360 องศา เด็กๆก็ชอบกันใหญ่เลยตรงนี้ มีหลากหลายอารมณ์มาก <laughs> ทั้งผีจูออน ในถ้ำ รถไฟตีลังกานี่ฮะ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย มันก็เอาฟังไอพี่ขา อุ้ย <laughs> ทำไมต้องทำหน้าตื่นตาตื่นใจขนาดนั้น ดูสิว้าว ฮะโอ้ ว้าว ตอนนี้เรายังไม่ได้มาเลยนะเอาฟังดูดิ ตอนนี้เราอยู่ใน กาแล็กซี่ใดกาแล็กซี่หนึ่งแล้ว เอาฟังดูดวงดาวสิตรงพื้นเต็มเลยอ่ะ ว้าว โอ้ เด็กๆไปดูแล้ว เราจะหลุดเข้าไปในมิติแล้ว อ๋อ นี่ครับ ห้อง VR 360 องศา นี่โอ้โห อืม ยอด อุกกาบาตจะพุ่งชนโลกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ โอ้ ดูอองฟองกับคุณแม่สิ อยู่ในยานอวกาศแล้ว ไอฟี่ก็อยู่ในยานอวกาศด้วยนะ ไอฟี่ดาวหางจะพุ่งชนแล้ว ดาวหางจะพุ่งชนแล้ว โอ้ ว้าว นี่เราวาร์ปมาแล้วใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ในยานอวกาศแล้วไอ้ฟี่ ใช่ ใช่ ไม่เหมือนอ๋อใช่ค่ะ แต่อันนี้เราไม่ใช่ผีแล้วเราเป็นยานอวกาศแล้ว โน่นหน่อยพี่ดูยานอวกาศแล้วสิ เห็นไหม พร้อมหรือยังโอ้ย
Guide on this trip.
โอ้
Welcome to the journey of the deep sea. Me and Pilot Archie will lead you to explore it.
ว้าว น่ากลัวเปล่า
The guiding aircraft is all set. Please fasten your seatbelt. Let's go.
Let's go โอ้ Let's go
Woohoo!
Take care, Archie.
เออ
<laughs> Don't worry. Whew, we're about to dive.
โอ้มีน้ำด้วยเอ้ยน้ำจริงๆด้วย
Look, the sand bathes the shallow sea.
ลงไปในน้ำแล้ว
Yeah, how clear the water is.
Wow!
อ๋อ
Hey, Jewel, look. We have just caught up with the great jellyfish migration.
<laughs> You know what, Archie? The jellyfish have come existence before 650 million years, even earlier than the dinosaurs. They are like fairies under the water, so elegant and dreamlike.
Let's follow up to see what surprise is waiting for us.
เออเออ
Wow, it's a wild skeleton! After passing through this canyon,
เราจะ ไปไหนกันต่อ
we are in the deep sea.
โอ้
Wow, it's the patent manta ray.
And a beautiful blue whale. These relics is the Atlantis in the legend?
เกิดอะไรขึ้นเด็กๆเกิดอะไรขึ้นแล้วอ๋อ
Is this blue whale trying to tell us something? Wow, the hugest day, the hugest statue. Shelly Shrine. Was the blue whale dying here?
อ่า
Where is this place? Is this a city of modern science fiction?
โอ้ยเออ
Speed it up!
เออโอ้หนีแล้วหนีแล้วโอ้ไอพี่ไหลลงไปแล้วก่อนแน่นๆนะ
It seems that I've never been here before.
Shh! What's that?
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
It's a huge sea monster!
Now, let's get away! Oh no, it's trying to drown us!
โอ้ยเราโดนลากแล้วเราโดนดึงแล้ว
Let us leave!
The Transport Nebula is right behind us. Let's go!
หนีหนี
Oh, gosh, that was amazing!
โอ้
That's a fancy exploration.
ถึงแล้ว ถึงแล้วโห นี่ฮะมาเล่นเกมเหยียบสีป้ายสีน้ำเงิน มันกันใหญ่ดูเด็กๆคนอื่นก็มาช่วยกันเล่นกันใหญ่ ไอพี่เร็วเร็วเหยียบสีน้ำเงินให้ได้ ห้ามเหยียบสีแดงเร็วสีเขียวมาไล่มาแล้วนี่มาเหยียบฝั่งนี้บ้าง ช่วยกันเด็กๆช่วยกัน ช่วยกันเร็วเร็วเร็ว จะตันแล้วจะตันแล้วเร็วเร็วเร็วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เท้าตกไปในทะเลว่ายน้ำไปเอาเร็ว โอ้ว่ายน้ำไป โอ้โหเหมือนพื้นมันสะอาดเลยอะ
นี่ลูกของฟองใช่ไหม วางไว้แล้วกดปุ่มสีแดงค่ะ กดปุ่มสีแดง นู่นไปแล้วนี่ไง ปลาฟองเห็นไหม นี่ไงตัวนี้ไง นี่ปลาฟองว่ายกลับมาแล้วนี่ไง นี่ไงโอ้ นี่อันนี้ปลาของคุณแม่คุณแม่จะปล่อยปลาแล้วกดเลยกด เปิด นู่นไงปลาคุณแม่ไปนู่นแล้ว นี่ปลาคุณแม่ ปลาแนนปลาแนน ตัวสุดท้ายปลาไอฟี่อันนี้ปลาไอฟี่ใช่ไหม ไอ้นี่มีชื่อไอฟี่ด้วยเดี๋ยวนะพร้อมปล่อยปลาหรือยังกดเลย นู่นไปแล้วปลาไอฟี่ไปไหนแล้ว นู่นปลาไอฟี่ไปนู่นแล้วเห็นไหม นี่ตอนนี้สองพี่น้องมาเล่นเครื่องเล่น VR ครับ เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาดูจะกรี๊ดแตกหรือเปล่า นี่ตอนนี้เกมกำลังเล่นแล้วมีจอให้ดูด้วย โอ้ โหมีลมเป่าด้วย มีลมเป่าเหมือนด้วย ยังไม่แรงยังไม่แรง อ๋อ ทำไมไม่มีความรู้สึกเลยเนี่ยฮะทำไมนิ่งจังอะ นี่ตอนนี้เป็นแบบเล่นเกมด้วยฮะ เดี๋ยวไปดู ยิงผียิงผี นี่ยิงกันใหญ่ยิงกันใหญ่ อันนี้น่าจะเสี่ยวนะเนี่ยดูดินะแนน แต่ว่าสองคนนี้เล่นแบบว่านิ่งมาก จบแล้ว <laughs> ลงมาเลยลงมาเลย ก้าวระวังนะ ลงมาเลย เรียบร้อย นี่มาเล่นเครื่องเล่น360องศาแล้ว ชูสองมือหน่อยแล้ว มาแล้วมาแล้ว ดูฮะสิ่งที่เห็นอยู่บนโน้น เอ้ยไอพี่ดูสิเว้ย ขาหลุดเลย เอาพอใส่แว่นดีๆแล้ว เอาพอใส่แว่นดีๆแล้วเกือบร่วงแล้ว โอ้ยหมุนกลับอีกรอบหนึ่งโอ้ยหมุนตีลังกาแล้วพี่ดูโอ้ ดูหน้าสิดูหน้าสิ โอ้ ไม่มีการกรี๊ดเลย จบแล้ว อ้าวจบแล้วเหรอ?